ดูร้านกาแฟ
นี่เรา มาถึง อีกจุดหนึ่งละตอนนี้ก็ต้องขอ ขึ้นคลิปใหม่แล้วเพราะว่า มันยาว <laughs> ท่านจะดูไม่ไหวละโอ้โห ร้านละดินน้ำแข็ง ร้านน้ำแข็ง สุจริตยนต์สิงห์บุรี สุจริตฟู้ดเซ็นเตอร์ เมืองสิงห์บุรี โอ้โหอันนี้เป็น ถนนแบบ อันนี้ เส้นที่หลบเข้ามาข้างในนิดนึงเนาะ
อันนี้เป็น
ฮะ
อู่จินดาอู่จินดามณีเนี่ย
อูอะไรนะ
อู่จินดา อู่จินดาอู่ซ่อมรถ
อู
เนี่ยคันนี้มาเปลี่ยนเครื่องยนต์กันที่นี่เวลาเสียก็มาที่นี่
อ๋อเป็นอู่ซ่อมรถตรงนี้นะ
เป็นร้านประจำ
ร้าน ละรินน้ำแข็ง ริน น้ำแข็งละ รินน้ำแข็งละรินน้ำแข็ง ร้านดูดนม โอ้ ร้านดูดนม ว่ามีอะไรเนี่ย นี่กาแฟ เอสเปรสโซ่คาปูมอคค่า ลาเต้นี่กาแฟดำนี่กาแฟดำน้ำผึ้งโอเลี้ยง25โอเลี้ยงยกล้อ ชาเขียว มีเยอะเลย นมสดนมสดชมพูนมสดโกโก้30-40 บาทไม่แพงนะ มี ใช้สแกนจ่ายได้
ขายดีมาก วันไหนไม่มานี่ชะเง้อหาวันนี้
ท็อปปิ้งอ๋อมีท็อปปิ้ง
กินจนติดแล้ว
เด็กๆชอบไหมเนี่ยท็อปปิ้งโอริโอคอนเฟกปีโป้เยลลี่
เหรอ
fruit salad
ไปดูร้าน
วิปครีม
ข้าวแกงที่แม่
อะไร ฮะซื้อนี่เหรอ
เราไปส่ง
อ๋อเอามาก่อน
ไปหนึ่งห่อแล้วมาเจอแค่
โอเค
เสร็จยังเสร็จแล้ว
เอา
อ๋อขอบคุณคร
อ๋อขัอบคุณครับ
บ
ถือไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเพราะว่ามือยังถือกล้องอยู่
แก้วละ20 บาท
โอ้แก้ว20 บาทเท่านั้นเอง นะก็อยู่ตรงข้ามกับ สุจริตฟู้ดเซ็นเตอร์นะหรือว่า ตรงข้ามกับระบินน้ำแข็งนะ ดูคลิปที่แล้วก็ได้ดูคลิปที่แล้วที่มาจาก แยกศาลหลักเมืองวิ่งเข้าสู่เมืองสิงห์บุรีแล้วก็ เลี้ยวขวาเข้ามา โอ้ เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้ อ๋อมันเป็นร้านอาหารด้วย ร้านอาหารด้วย โอ้นี่ไงถนนเส้นนี้ถนนเส้น จริงๆเราจอดตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ที่มาจากศาลหลักเมืองใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เป็นบขสสิงห์บุรีวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนี่บขสกรุงเทพโอ้กรุงเทพสิงห์บุรี วัด โอเค โอเคเลย อยู่ไหนแล้วเขาไปไหนแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยเขาขายอะไรเนี่ย ข้าวแกงเหรอ หมูทอดเจ๊แฝกข้าวก่อนละ30-40 บาทเจ๊แฝกข้าวแกงหมูทอดเจ๊แฝกข้าวก่อนละ30-40 บาทหมูกิโลละ30-40 บาท โอ้โหข้าวแกงไป เดี๋ยวเขาสั่งไปแล้ว แล้ว เราไปกิน ไม่รู้อะไร สั่งอะไรมาไม่รู้ กินอ้าวข้าวแกง โอ้ มี แกงบัวไหม ยอดบัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้บัวฮะ
เทโพเขาเรียกเทโพผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้งเหรอแกงเทโพผักบุ้งอ่ะโอเค
กับ ทอดหมู เนี่ย
ได้
นี่คือกาแฟนมสดนะ
น้ำสด
แก้วละ 20 บาท
ครับ แก้วละ20 บาทเอง
ครับอันนี้เรามานั่งทานกันในร้านเจ๊แฝดนะ
โอเค ครับ เจ๊แฝดอาหาร
ก็มีข้าวแกงเนี่ยข้าวแกงจานละ30 บาท
30 บาทโอ
ได้
้
น้ำนี่ฟรี กาแฟ20มื้อเนี้ย100กินได้2 คน100 บาทกินได้2 คน
อันนี้20อันนี้30ก็50เอง เซตหนึ่ง50
ลอง เป็นไงนุ่มนุ่มลิ้น
นี่กาแฟหอมดีอ่ะ
สุดยอดเลย
นุ่มเลยนะ โอ้นี่เหรอที่บอกว่ากาแฟอร่อย
ครับ เนี่ยกาแฟอร่อยเนี่ยคือต้องอย่างนี้
ไปเดี๋ยวเราขออนุญาตทานก่อนครับผม
ครับเอาอะไรดีเอามาที่เหลือเนี่ย
อิ่มหนำสำราญพุงกลางแล้วเจ้าภาพพามาเลี้ยง <laughs> โอ้
เนี่ยเท่าไหร่
วิถีชีวิตยามเช้าๆที่ ตัวเมืองสิงห์บุรีนะครับโรงน้ำแข็งอินบุรีไอ จำหน่ายน้ำแข็งปลีกส่งทุกชนิด อินบุรียามเช้า
อ๋อเชียงชาย เชียงชายกับครอบเนาะ